ขายของไปอเมริกาควรเลือก DDU หรือ DDP ดีสำหรับใครที่ขายของบนแพลตฟอร์มอย่าง Etsy eBay ขอแนะนำให้เลือกแบบ DDP
โดยเป็นการที่ผู้ขายจ่ายภาษีให้ตั้งแต่ต้น ทำให้การส่งราบรื่น ลดความล่าช้าในขั้นตอนต่างๆ ช่วยลดปัญหาลูกค้าไม่พอใจ ป้องกันไม่ให้กระทบกับคะแนนร้านของเราด้วย
เราแนะนำให้มีการบวกค่าภาษีเพิ่มกับค่าสินค้าหรือค่าส่งไปเลย โดยผู้ขายอาจจะมีการทำข้อความกำกับไว้ว่า ราคานี้รวมภาษีเรียบร้อยแล้ว วิธีนี้จะทำให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการเสียภาษี และสร้างความมั่นใจให้กับร้านสำหรับใครที่ขายของผ่านโซเชียลอย่าง Facebook หรือ IG เราจะแนะนำให้มีการคุยกับผู้ซื้อโดยตรง ถ้าเลือกแบบ DDU ก็คือให้ลูกค้าจ่ายเอง ถ้าเลือกแบบ DDP ก็คือเราจ่ายให้ ซึ่งผู้ขายสามารถใช้เครื่องมือในการคำนวณภาษีเบื้องต้น เพื่อนำไปบวกกับต้นทุนได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องสื่อสารกับลูกค้าให้ชัดนะคะว่าราคานี้รวมอะไรบ้าง ต้องเสียภาษีเพิ่มหรือเปล่า ลูกค้าจะได้ไม่งงไม่เจอเซอร์ไพรส์และเราก็จะได้ความเชื่อมั่นมากขึ้นด้วยค่ะ